โอเค เมื่อกี้เราเรียนการบวกการลบพหุนามมาแล้ว ต่อไปจะเป็นการคูณแล้วก็การหารพหุนามนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือเราต้องมารู้จักการคูณพหุนามกันก่อน อันดับแรกเราก็ต้อง จำให้ได้ก่อนเนาะว่าการคูณเนี่ยทำยังไง ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันมันจะได้บวก ถ้าเครื่องหมายต่างกันคูณกันมันจะได้ลบ ถ้าเป็นบวกคูณกับบวก จะได้บวกค่ะ ถ้าเป็นลบคูณกับลบ ก็จะได้บวกค่ะ ก็คือเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันจะได้บวก ถ้าเป็นบวกคูณลบ จะได้ลบ ถ้าเป็นลบคูณบวกก็จะได้ลบเหมือนกัน เพราะงั้นถ้าเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันจะได้บวก ถ้าเครื่องหมายต่างกันคูณกันจะได้ลบ โอเค ทีนี้พอเราเข้าใจหลักการคูณแล้วเนาะ ต่อไปก็คือการคูณกันระหว่างเอกนามกับเอกนามเนาะ อ่ะ หลักการการคูณกันระหว่างเอกนามก็คือ อ่ะ ขอเขียนก่อน หลักการก็คือ เอาเลข คูณกับเลขค่ะ แล้วก็เอาตัวแปร คูณกับตัวแปรค่ะ แล้วตัวแปรคูณกับตัวแปรยังไงก็คือจะใช้ความรู้เรื่องเลขยกกำลังที่เราเคยเรียนมานั่นแหละ อ่ะ ทีนี้มาดูค่ะ หลักการก็คือให้เอาเลขคูณเลข เอาตัวแปรคูณตัวแปรได้เลย อย่างข้อหนึ่งเนาะ เขาบอกว่า สอง เอ็กซ์ คูณกับ ห้า วาย ทีนี้เราก็มาดูก่อน หลักการของเราก็คือตัวเลขคูณตัวเลข ตัวแปรคูณตัวแปร อ่ะ ทีนี้มาดูค่ะ ตัวเลขคูณตัวเลข มันจะมีเลขสองกับเลขห้าใช่ไหม ส่วนตัวแปรก็คือ x กับ y ค่ะ เพราะงั้นเอาตัวเลขคูณตัวเลข เอาสองคูณห้า สองคูณห้าได้ สิบ เนาะ ทีนี้เอาตัวแปรคูณตัวแปรก็คือเอา x คูณกับ y x คูณกับ y ก็ได้ x y ค่ะ อ่ะ เสร็จแล้ว นี่คือข้อที่หนึ่ง ง่ายไหมอ่ะ ต่อเนาะ ข้อที่สองค่ะ โจทย์ก็คือลบ หก เอ็กซ์ คูณกับ สี่ เอ็กซ์ ใช่ไหม หลักการของเราก็คืออะไรนะ ตัวเลขคูณตัวเลข แล้วก็ตัวแปรคูณตัวแปรเนาะ เพราะงั้นข้อนี้ตัวเลขก็คือลบหกกับสี่ค่ะ ส่วนตัวแปรก็คือ x กับ x ค่ะ เพราะงั้น เอาตัวเลขคูณตัวเลขก่อน ลบหกคูณสี่ ลบคูณบวกก็ได้ ลบ เพราะงั้น ลบหกคูณสี่ก็จะได้ลบยี่สิบสี่ ต่อมาก็จะเอาตัวแปรคูณตัวแปร ตัวแปรก็คือ x ใช่ไหม มันก็จะเป็น x คูณกับ x เพราะงั้น x คูณกับ x ฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังก็จะเอามาบวกกัน ถ้าเขาไม่เขียนอะไรเลยอย่างนี้ใช่ไหม ก็แปลว่า x ยกกำลังหนึ่ง เพราะงั้น x ยกกำลังหนึ่งคูณกับ x ยกกำลังหนึ่ง ฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังเอามาบวก เพราะงั้นหนึ่งบวกหนึ่งก็จะได้สอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง สอง โอเค ทันเนาะอ่ะมาดูข้อสามทีนี้ข้อสามเขาบอกว่าอะไร เจ็ด เอ็กซ์ คูณกับ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองเหมือนเดิมเลย ตัวเลขคูณกับตัวเลขตัวเลขคือเจ็ดกับสามตัวแปรคูณกับตัวแปรตัวแปรก็คือ x กับ x กำลังสองเพราะงั้น ตัวเลขคูณตัวเลขก็คือเอาเจ็ดคูณสาม เจ็ดคูณสามได้ ยี่สิบเอ็ดค่ะทีนี้ฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังเอามาบวกกันเพราะงั้นเขาไม่ได้เขียนอะไรเนาะก็แปลว่าอะไรมันก็คือ x ยกกำลังหนึ่งเพราะงั้น x ยกกำลังหนึ่งคูณกับ x ยกกำลังสองฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังเอามาบวกเพราะงั้นหนึ่งบวกสองก็จะได้สามเพราะงั้นอันนี้ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสาม โอเคเนาะอ้าวเพราะงั้นข้อสี่ค่ะ ข้อสี่คือ สอง เอ็กซ์ วาย คูณกับ x กำลังสองมาดูตัวเลขกันก่อน ตัวเลขคือสองตัวนี้ x กำลังสองไม่มีตัวเลขใช่ไหมแต่จริงๆคือมันมีนะมันก็คือเลขหนึ่งนั่นแหละมันคือ หนึ่ง x ยกกำลังสองเพราะงั้นสองคูณกับหนึ่ง มันก็ได้สองค่ะทีนี้เอาตัวแปรคูณกับตัวแปรค่ะตัวแปรมันก็คือ x y คูณกับ x ยกกำลังสอง เพราะงั้น x ไม่ได้เขียนอะไรแปลว่ามันต้องเป็น x ยกกำลังหนึ่งโอเค x กำลังหนึ่งคูณกับ x ยกกำลังสองมันก็ได้เป็น x ยกกำลัง สามเพราะว่าฐานเหมือนกันคูณการเลขชี้กำลังเอามาบวก ก็จะได้เป็น สอง x กำลัง สาม y โอเคทันเนาะเอามาดูข้อห้าค่ะ ข้อห้า สาม x ยกกำลังสอง y ยกกำลังสามคูณกับลบ สี่ เอ็กซ์ วาย เพราะงั้นเอาตัวเลขคูณตัวเลขแล้วก็เอาตัวแปรคูณกับตัวแปรเพราะงั้นเราจะได้เป็นสามคูณกับลบสี่ สามคูณกับลบสี่ บวกคูณลบก็ได้ลบเพราะงั้นสามคูณลบสี่ก็จะได้ลบสิบสองค่ะ ต่อมาเอาตัวแปรคูณตัวแปรเนาะ x ยกกำลังสอง y ยกกำลังสามคูณกับ x y เพราะงั้นถ้าเขาไม่เขียนก็กำลังหนึ่งเหมือนเดิม x ยกกำลังสองคูณกับ x ยกกำลังหนึ่งฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังเอามาบวกเพราะงั้นอันนี้ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง สาม y ยกกำลัง สี่ โอเค ทีนี้ ข้อหกค่ะข้อหกเขาบอกว่าลบ สอง x ยกกำลังสอง y ยกกำลังสองคูณกับลบ แปด เอ็กซ์ วาย ยกกำลังสองเพราะงั้นตัวเลขคืออะไรตัวเลขก็คือลบ ลบสองกับลบแปดเนาะส่วนตัวแปรก็คือ x ยกกำลังสอง y ยกกำลังสองกับ x y ยกกำลังสองเพราะงั้นทำเหมือนเดิมเอาตัวเลขคูณตัวเลขแล้วก็ตัวแปรคูณตัวแปรเพราะงั้นข้อนี้จะตอบเท่าไหร่คะ หลักการก็คือเอาตัวเลขคูณตัวเลขเนาะแล้วก็เอาตัวแปรคูณตัวแปร เพราะงั้นข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็น สิบหก x ยกกำลังสาม y ยกกำลังสี่ตอบถูกกันไหมคะ โอเค อ่ะ พอเราคูณเอกนามกับเอกนามเป็นแล้วเนาะ ต่อไปค่ะ เราก็จะไปคูณเอกนามกับพหุนามกัน หลักการก็คือ คูณเข้าทุกตัว โอเคเนาะ หลักการก็คือคูณเข้าทุกตัว มันจะมีกี่ตัวเราก็คูณเข้าไปทุกตัว เขาก็จะใช้สมบัติการแจกแจงเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูค่ะ หลักการก็คือคูณเข้าทุกตัว แล้วเราจะแยกได้ยังไงว่ามันมีกี่ตัว ก็คือดูที่เครื่องหมายบวกกับลบนั่นแหละ เราก็จะรู้ว่ามันมีกี่ตัว อ่ะ มาดูค่ะ อย่างอันนี้ข้อหนึ่งก็เป็นสองคูณกับ x บวกสาม เห็นไหม มันมีอยู่สองตัวก็คือ x กับสาม โอเคไหมคะ มันมีอยู่สองตัวก็คือ x กับสาม เพราะงั้นเราจะต้องคูณเข้าทุกตัว เพราะงั้นเราก็จะคูณสองเข้าไปทุกตัวค่ะ สองคูณกับ x บวกสาม ก็จะเป็นสองคูณ x ก่อน สองคูณ x ได้ สอง x สองคูณกับบวกสาม ก็จะได้บวกหก เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ สอง x บวกหก โอเคทันเนาะ เพราะงั้นต่อไปค่ะ ข้อที่สอง สามคูณกับ สี่ x ลบสี่ เพราะงั้นหลักการก็คือคูณเข้าทุกตัว เพราะงั้นเอาสามคูณกับ สี่ x แล้วก็สามคูณกับลบสี่ สามคูณกับ สี่ x ก็จะได้ สิบสอง x ค่ะ ต่อไปสามคูณกับลบสี่ บวกคูณลบก็จะได้ลบ เพราะงั้นสามคูณกับลบสี่ก็จะได้ลบสิบสอง ทันเนาะ อ่ะ มาดูข้อสามค่ะ ลบสองคูณกับ ห้า x บวกหนึ่ง เพราะงั้นหลักการเหมือนเดิมก็คือ คูณเข้าไปทุกตัว เพราะงั้นลบสองก็จะคูณกับ ห้า x ก่อน ลบสองคูณกับ ห้า x ก็จะได้ลบ สิบ x เนาะ เพราะว่าอะไร ลบคูณบวกได้ลบค่ะ ต่อไปลบสองคูณกับบวกหนึ่ง ลบสองคูณกับบวกหนึ่งก็จะได้ลบสอง ทันไหม เพราะงั้นข้อห้าจะตอบอะไรคะ อ่า ข้อห้าเนาะ เราก็จะเอาลบเจ็ดคูณเข้าไปทุกตัวใช่ไหม ทีนี้ลบคูณลบจะได้บวก เพราะงั้นลบเจ็ดคูณกับลบ เจ็ด x ก็จะได้เป็นบวก สี่สิบเก้า x แต่ว่าถ้ามันเป็นบวกเราก็ไม่เขียนอยู่แล้วเนาะ เราก็เขียนเป็น สี่สิบเก้า x ค่ะ ต่อมาเนาะ เอาลบเจ็ดคูณกับบวกหนึ่งค่ะ ลบเจ็ดคูณกับบวกหนึ่งก็ได้ลบเจ็ด ข้อนี้ก็เลยตอบ สี่สิบเก้า x ลบเจ็ด ทันเนาะอ้าวทีนี้มาดูข้อสี่ค่ะ เฮ้ยมันยาวขึ้นแล้วเนาะทีนี้เราทำยังไงเราก็ดูก่อนว่ามีกี่ตัวเราก็จะเห็นว่ามันจะมีอยู่ สามตัวใช่ไหมเพราะงั้นก็เอาลบสามคูณเข้าไปทุกตัวเหมือนเดิมหลักการของเราคือคูณเข้าทุกตัวไม่ว่ามันจะมีกี่ตัวเราก็ต้องคูณเข้าไปทุกตัวค่ะเพราะงั้น ก็คูณเข้าไปทุกตัวเลย อ่ะเราเอาลบสามคูณกับลบ สาม x กำลังสองลบคูณลบก็ได้บวกเพราะงั้นอันนี้ก็จะตอบ เก้า x กำลังสอง ต่อไปเอาลบสามคูณกับบวก ห้า x ลบสามคูณกับบวกห้าก็ได้ลบ สิบห้า x ค่ะ ต่อไปลบสามคูณกับลบหนึ่งก็ได้บวก สาม โอเคเนาะอ่ะมาดู ข้อหก ลบห้าคูณกับ หก x กำลังสองลบ สอง x บวกสาม เพราะงั้นเราก็เอาลบห้าคูณเข้าไปทุกตัวเพราะงั้นคำตอบที่เราจะได้ก็คือ ลบ สามสิบ x ยกกำลังสองบวกกับ สิบ x ลบ สิบห้าค่ะ ทันเนาะอ่ะเพราะงั้นข้อเจ็ด มันไม่ใช่ตัวเลขแล้วเนาะมันยากขึ้นแล้วทีนี้เพราะงั้นเราก็ใจเย็นๆค่ะเราก็ดูก่อนเหมือนเดิมเลยว่ามันจะมีกี่ตัวเนาะมันก็จะมี สองตัวค่ะ แต่ตัวที่เราจะคูณเข้าไปก็คือ สอง x ใช่ไหมเพราะงั้นเราก็ทำเหมือนเดิมหลักการคือคูณเข้าทุกตัวเราก็เอา สอง x คูณทุกตัวเหมือนเดิมค่ะเพราะงั้น สอง x คูณกับ สี่ x ก็จะได้สองคูณสี่ก็จะได้แปด x คูณ x ฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังเอามาบวกเพราะงั้น x คูณ x ก็จะได้ x ยกกำลังสองค่ะ ต่อไป สอง x คูณกับลบเจ็ดก็จะได้ลบ สิบสี่ x ทันเนาะอ่ะ เพราะงั้นข้อแปดจะได้เท่าไหร่คะ ข้อแปดคำตอบก็คือ ยี่สิบเจ็ด x ยกกำลังสามบวกกับ สิบสอง x ห้ามลืมเครื่องหมายนะคะว่าลบคูณลบจะได้บวกเนาะเป็นไงคะถูกกันหรือเปล่าอ่ะทีนี้มาดูข้อเก้าข้อเก้า ก็คล้ายๆข้อเจ็ดกับข้อแปดเลยเนาะแต่แค่ตัวเลขมันจะเยอะขึ้นเฉยๆเพราะงั้น ลองทำข้อเก้ากับข้อสิบดูว่าได้คำตอบเท่าไหร่ โอเคเพราะงั้นเรามาดูเฉลยกันเลยเนาะ ข้อเก้าจะตอบ ลบ หก x ยกกำลังสี่บวก สิบแปด x ยกกำลังสามลบ สิบห้า x ยกกำลังสองค่ะส่วนข้อสิบจะตอบว่าลบ x ยกกำลังห้า บวก สาม x ยกกำลังสี่ลบ ลบ สาม x ยกกำลังสอง โอเคไหมฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังเอามาบวกกันห้ามลืมนะคะ โอเค อันนี้ก็คือการคูณพหุนามค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการหารพหุนามเนาะอ่ะมาดูกัน การจะหารพหุนามได้เราก็ต้องทบทวนการหารนิดนึงเนาะเพราะงั้นอ่ะ มาดูถ้าเกิดว่าบวกหารกับบวก เราจะได้บวกค่ะ ถ้าลบหารกับลบเราก็จะได้บวกค่ะเพราะงั้นเครื่องหมายเหมือนกันหารกัน จะได้บวก บวกหารลบ หรือลบหารบวก ก็จะได้ลบค่ะ จะเหมือนการคูณเลยเนาะ เพราะงั้น เครื่องหมายเหมือนกัน หารหรือคูณกันก็จะได้บวกเครื่องหมายต่างกันคูณหรือหารกัน ก็จะได้ลบค่ะโอเคไหมบวกหารบวกได้บวก ลบหารลบได้บวกบวกหารลบหรือลบหารบวกก็ได้ลบทั้งคู่ โอเคทันแล้วเนาะอ่าการหารพหุนามก็จะมีอยู่สองแบบค่ะแบบแรกก็คือการหารเอกนามด้วยเอกนามหลักการก็จะคล้ายกับการคูณเลยก็คือเราก็จะเอาเลขหารเลขตัวแปรหารตัวแปรค่ะ เพราะงั้นข้อแรกเนาะ เราก็จะเอาตัวเลขหารตัวเลขเลยตัวเลขก็คือสี่กับสองส่วนตัวแปรก็คือ x กำลังสองกับ x ค่ะหลักการทำก็คือเอาตัวเลขหารตัวเลขเอาตัวแปรหารตัวแปรทีนี้เราดู สี่ เอ็กซ์ กำลังสองหาร สอง เอ็กซ์ เราสามารถเขียนแบบนี้ได้ค่ะเป็น สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสอง หารด้วย สอง เอ็กซ์ ค่ะเพราะงั้นเอาตัวเลขหารตัวเลขเอาสี่หารสอง สี่หารสองได้สองเพราะงั้น x ยกกำลังสองหาร x เอาตัวแปรหารตัวแปรฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังเอามาลบเพราะงั้น ถ้า x นี่ไม่ได้เขียนก็คือ x ยกกำลังหนึ่งเนาะเพราะงั้น ฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังเอามาลบเพราะงั้นสองลบหนึ่งก็จะได้หนึ่งเราก็จะเขียนเป็น สอง เอ็กซ์ ยกกำลังหนึ่งซึ่งกำลังหนึ่งเราก็จะไม่เขียน ทันไหมอ่ะทีนี้มาดูข้อสองค่ะเหมือนเดิมหาตัวเลขก่อน ตัวเลขคือลบสี่สิบกับห้าตัวแปรก็คือ x ยกกำลังสามกับ x เพราะงั้น เอาตัวเลขหารตัวเลขเอาตัวแปรหารตัวแปรเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นลบสี่สิบหารห้าลบสี่สิบหารห้าก็จะได้ ลบ แปดค่ะเพราะงั้น x ยกกำลังสามหาร x x ไม่ได้เขียนก็คือ x ยกกำลังหนึ่งใช่ไหมเพราะงั้น x ยกกำลังสามหาร x ยกกำลังหนึ่งฐานเหมือนกันหารกัน เลขชี้กำลังเอามาลบเพราะงั้นสามลบหนึ่งก็จะได้ สองก็ตอบ แปด x ยกกำลังสองค่ะ โอเคเนาะ ข้อสาม อันนี้ก็จะเป็นการหารเหมือนกัน อ่ะ ก็คือเราก็ดูก่อนตัวเลขก็คือ สี่ กับลบแปด ส่วนตัวแปรก็คือ x ยกกำลังสี่ y ยกกำลังสาม หารด้วย x ยกกำลังสอง y ยกกำลังสาม เพราะงั้นเอาตัวเลขหารตัวเลขก่อน สี่ หารลบแปด ก็ได้ลบ หนึ่งส่วนสองค่ะ ทันเนาะ อ่ะ เพราะงั้น x ยกกำลังสี่ y ยกกำลังสาม หาร x ยกกำลังสอง y ยกกำลังสาม ทำยังไง ก็หารไปทีละตัวค่ะ เอา x หาร x เอา y หาร y เอา x หาร x เอา y หาร y เนาะ เพราะงั้น x ยกกำลังสี่หาร x ยกกำลังสอง ฐานเหมือนกันหารกันเลขชี้กำลังเอามา ลบ เพราะงั้นสี่ลบสองก็จะได้สอง ข้อนี้ก็เลยเป็น x ยกกำลังสอง ส่วน y ฐานเหมือนกัน หารกันเลขชี้กำลังเอามาลบ สามลบสาม ได้ศูนย์ เพราะงั้นเราจะได้เป็น y ยกกำลังศูนย์ ทีนี้ y ยกกำลังศูนย์ นิยามเลขยกกำลังเนาะก็คือเลขอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ศูนย์ยกกำลังศูนย์มันจะได้หนึ่งค่ะ เพราะงั้น y ยกกำลังศูนย์ก็เลยจะได้หนึ่ง เราก็จะไม่เขียน โอเคไหม ก็คือ y ยกกำลังศูนย์ก็คือหนึ่ง เพราะงั้นหนึ่งคูณกับเลขอะไรก็ตามก็จะได้เลขตัวนั้น เพราะงั้นเราก็จะไม่เขียน โอเค งั้นลองทำข้อสี่ค่ะ โอเค ข้อสี่เนาะ เราก็จะแยกตัวเลขกับตัวแปรออกมาก่อน ตัวเลขก็คือลบสิบห้ากับสิบสอง ส่วนตัวแปรก็คือ x ยกกำลังห้า y ยกกำลังสี่กับ x ยกกำลังสาม y เนาะ เพราะงั้นเอาตัวเลขหารตัวเลข ตัวแปรหารตัวแปร ลบสิบห้าหารสิบสอง ก็ได้ ลบห้าส่วนสี่ค่ะ เอาตัวแปรหารตัวแปร เอา x ยกกำลังห้าหาร x ยกกำลังสาม ก็ได้ x ยกกำลังสอง ฐานเหมือนกันหารการเลขชี้กำลังเอามาลบเนาะ เพราะงั้น y ก็จะเป็น y ยกกำลังสาม โอเค งั้นข้อห้ากับข้อหกได้เท่าไหร่คะ อ่ามาฟังเฉลยเนาะ เพราะงั้นข้อห้าก็จะได้เป็นลบ สี่ x ยกกำลังสาม y โอเค ส่วนข้อหกก็จะได้เป็นลบสิบเจ็ด a ยกกำลังห้า b ยกกำลังสอง c ยกกำลังสอง โอเค เป็นยังไง ถูกไหม ได้เนาะ อ่ะ มาดูค่ะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นการหารพหุนามด้วยเอกนาม อันนี้ต้องใจเย็นๆนะ แล้วก็ตั้งใจฟัง ขอย้อนไปเรื่องเศษส่วนเนาะ เวลาที่เราจะบวกเศษส่วนปกติ สมมติว่า สมมติว่าเขียนว่า เศษหนึ่งส่วนสามบวกกับเศษหนึ่งส่วนสามแบบนี้ เราก็จะเอาหนึ่งบวกหนึ่งแล้วทั้งหมด หารด้วยสามทีเดียวใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นสองส่วนสามใช่ไหม อันนี้หลักการทำก็คือจะเป็นหลักการเดียวกัน แต่แค่มันจะย้อนกลับ ก็คือสมมติว่าเขาบอกว่าโอเค งั้นหนึ่งบวกหนึ่งทั้งหมดหารด้วยสามเนี่ย มันก็คือหนึ่งส่วนสามบวกด้วยหนึ่งส่วนสาม โอเคไหม ก็คือปกติเราทำจากซ้ายไปขวาเนาะ อันนี้ก็คือเราก็จะเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนจากตัวนี้มาเป็นตัวนี้แทน ปกติเราเปลี่ยนจากตัวนี้เป็นตัวนี้เนาะ เพราะงั้นมันก็จะกลับกัน เราก็จะเปลี่ยนจากขวาไปเป็นซ้าย เปลี่ยนจากตัวนี้เป็นตัวนี้แทน พูดง่ายๆมันก็คือการเอาไปหารทุกตัว เพราะงั้นอันนี้ทำยังไงก็เหมือนกันเลยค่ะ เราก็เขียนออกมาก่อน อย่างข้อหนึ่งเนาะ มันเป็น หกเอ็กซ์ บวกเก้า หารด้วยสาม หลักการก็คือยังไงนะ เอาไปหารทุกตัวเนาะ เพราะงั้น หกเอ็กซ์ บวกเก้า ทั้งหมดหารด้วยสาม เราก็จะสามารถเขียน หกเอ็กซ์ บวกเก้า ทั้งหมดหารด้วยสาม หลักการก็คือเอาไปหารทุกตัว ก็คือ หกเอ็กซ์ หารด้วยสาม บวกกับเก้า หารด้วยสามค่ะ มันก็จะเป็นเอกนามหารเอกนามที่เราเคยทำเนาะ เราก็ทำทีละอันออกมา หกเอ็กซ์ หารสาม ได้เท่าไหร่ เก้า หารสาม ได้เท่าไหร่ คำตอบก็ขอเขียนข้างบนแล้วกันเนาะ หกเอ็กซ์ หารสาม ก็ได้ สองเอ็กซ์ เก้า หารสาม ก็ได้สาม ก็ตอบบวกสาม ข้อนี้ก็เลยตอบ สองเอ็กซ์ บวกสาม โอเคไหมอ่ะ ทีนี้มาดูข้อสองค่ะ สี่เอ็กซ์ บวกแปด หารลบสอง เพราะงั้นเราก็เขียนปกติ สี่เอ็กซ์ บวกแปด หารลบสอง หลักการก็คือยังไงนะ เอาไปหารทุกตัวเนาะ ก็คือ สี่เอ็กซ์ หารด้วยลบสอง บวกกับแปด หารด้วยลบสองค่ะ เพราะงั้นมันมีสองอันเนาะ เราก็คิดทีละอันเลยค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบ เดี๋ยวขอเขียนข้างบนเนาะ สี่เอ็กซ์ หารลบสอง ก็จะได้เป็นลบสองเอ็กซ์ แปด หารลบสอง ก็จะได้เป็นลบสี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบลบสองเอ็กซ์ ลบสี่ ทันเนาะ โอเค เพราะงั้นข้อสามกับข้อสี่จะได้เท่าไหร่คะทำได้ไหม อย่างข้อสามเนาะ เพราะงั้นก็ สิบเอ็กซ์ ลบแปด หารสอง แปลว่าข้อนี้ก็จะได้เป็น ห้าเอ็กซ์ ลบสี่ ส่วนข้อสี่ก็จะได้เป็น ลบ x ลบสอง โอเคไหมคะ อ่า ทีนี้มาดูข้อห้ากับข้อหกเนาะ มันก็จะยากขึ้นแล้ว มันก็จะไม่ใช่ตัวเลขแล้ว มันก็จะเป็นตัวแปร แต่คำถามคือทำยังไง ก็ทำเหมือนกันเลย เพราะงั้นอันนี้ก็จะเขียนเป็น สี่เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก หกเอ็กซ์ ทั้งหมดหารด้วย x ค่ะ หลักการก็คือยังไงนะ เอาไปหารทุกตัวเนาะ แปลว่ามันคืออะไร มันคือ สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองหาร x บวกกับ หก เอ็กซ์ แล้วหารด้วย x ค่ะ โอเค เพราะงั้นมันมีสองอันก็ทำเหมือนเดิม สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองหาร x เดี๋ยวขอเขียนตรงนี้เนาะ เพราะงั้น สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองหาร x ก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ บวกกับ หก เอ็กซ์ หาร x ก็จะได้หกค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ สี่ เอ็กซ์ บวกหก เพราะงั้นข้อหกก็จะได้คำตอบว่ามันคือ สี่ เอ็กซ์ ลบสอง โอเคไหมถูกไหมอ่ะทีนี้ข้อเจ็ด แปด เก้า สิบ ลองทำดูนะ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องการคูณกับการหารพหุนามกันนะคะ เพราะงั้นหลักการคูณก็คือยังไง หลักการคูณก็คือถ้าเป็นบวกคูณกับบวกจะได้บวก ถ้าเป็นลบคูณกับลบก็จะได้บวก ก็คือเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันจะได้บวก ถ้าเป็นบวกคูณลบจะได้ลบ ถ้าเป็นลบคูณบวกก็จะได้ลบเหมือนกัน เพราะงั้นถ้าเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันจะได้บวก ถ้าเครื่องหมายต่างกันคูณกันจะได้ลบ ถ้าเป็นการคูณระหว่างเอกนามกับเอกนามเนาะ ก็คือเอาตัวเลขคูณตัวเลข แล้วก็ตัวแปรคูณตัวแปร ส่วนถ้าเป็นการคูณระหว่างเอกนามกับพหุนาม หลักการก็คือเอาคูณเข้าทุกตัว มีกี่ตัวก็คูณเข้าตามนั้นเนาะ ส่วนการหารพหุนามก็คือบวกหารกับบวก เราจะได้บวก ถ้าลบหารกับลบ เราก็จะได้บวก เพราะงั้นเครื่องหมายเหมือนกันหารกันจะได้บวก บวกหารลบ หรือลบหารบวก ก็จะได้ลบค่ะ จะเหมือนการคูณเลยเนาะ ถ้าเป็นเอกนามหารด้วยเอกนามก็คือเอาตัวเลขหารตัวเลข แล้วก็ตัวแปรหารตัวแปร การหารพหุนามด้วยเอกนามหลักการก็คือเอาไปหารทุกตัว พอจะเข้าใจกันเนาะ เพราะงั้นก็เท่านี้แหละค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปลองฝึกทำข้อสอบกันเนาะ โอเค เข้าใจเนาะ จบแล้วนะ